ครับวิธีการหมักหมูครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่ไปซื้อข้าวซื้อตำบักหุ่งก็จัง เงินไปซื้อเพิ่มอีกก็ได้
หั่นหมู หมักหมูไว้ให้ทีมงานนะครับมืออาชีพนะครับนี่ น้องเจมส์ชื่อน้องเจมส์นะครับนี่หนุ่มโสดครับ
มีแฟนหรือยัง
หนุ่มโสดนะครับหนุ่มโสดครับ ยังไม่มีแฟนนะครับน้องเจมส์นะครับ
ที่นี่ใช่ไหมแต่อยู่ที่บ้านมี
อยู่ที่บ้านมีเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ที่นี่ไม่มีแฟนนะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวๆด้วยนะครับ น้องเขามีแฟนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ที่ป้องกันไม่มีแฟน
น้องเขาน่ารักนิสัยดีครับกำลังทำมาหากินเพื่อสร้างครอบครัวครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับ น้องๆเยาวชนเอาเป็นแบบอย่างครับนะครับ เอาเป็นแบบอย่างไว้ อาชีพที่สุจริตนะครับทำมาหากินนะครับ เลี้ยงครอบครัว วันนี้ก็มาหมักหมูนะครับ หมักหมูไว้ให้กับทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับ ก็เป็นการประกอบอาหารลดรายจ่ายนะครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายรับนะครับ ก็ประหยัดได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการทำอาหาร
เนื้อสะโพกเนื้อล้วนๆนี่
นะครับ นี่เป็นเนื้อหมูนะครับท่านผู้ชมเนื้อหมูนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราคงทราบข่าวนะครับ ในเรื่องของการระบาดของโรคแอนแทรกซ์นะครับ ก็เลยเนื้อไม่เอาก็เลยเอาหมูอย่างเดียวนะครับ นี่มาดูการหั่นครับท่านผู้ชม
อยู่นะ อยู่ทางเขาหน้าโรงพักกันนะ คือหยัง
อ๋อ ซีพี
ซีพี
เรียบร้อยครับ การหั่นเนื้อครับท่านผู้ชมครับ